ลงเจลโค้ด สิบกิโลครับ หนาสองมิล ประมาณนั้น ยากหน่อยครับถ่ายเป็นบ้าน เรือใบบัว ชื่อ แปลกนิดนึงมันลอยเหมือนใบบัว เป็นแบน อยากอะไรนิดๆหน่อยๆ วันนี้ลงเจลอีกพรุ่งนี้ก็คงลง ใยแก้วเรซินได้ หนึ่งอาทิตย์ ตัวนี้ยาว สามจุดแปด เมตร ปรับท้องลง ให้ได้ เกือบๆเท่าเดิม ยกขอบหน้า จะได้นั่งสบายหน่อย ใบสามเหลี่ยมครับ เย็บเอง